ดีจ้า พี่น้องป้องปายสุบุตรสุคนค่ะ
ต้องเตรียมพัฒนาแต่ยากไม่
สิมาถ่ายยามนี้แล้วข้อยย้านเจ้าของ
หา
อยากอายพี่น้อง
ตื่นแล้วฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะตื่นแล้วฮอดแล้วพหลโยธิน
อยากอายเพิ่น
อยากอายหยังโบ
เอียงพหลโยธิน
เฮาฮอดเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะพระเอกวัฒน์ศิวดล
สวัสดีครับ
เอาทางพี
ทด่สอบนี้ครับ ยังกันหนา
ปาดขนาดอันหน้าสดก็ยังรอคือพระเอกเกาหลีเลย
ให้ยังก่อน
ทรงผมฮะ
ให้ยังก่อน
พระเอกเกาหลี <laughs> อันนี้พระเอกยังนี่ปาด เป็นตะเบคนตาเนาะ
นี่บ่ มีหมออื่นยาวคนนี้อีกเด้
ที่
เออ
ปาดอันนี้สาขาย่อยสินี่
สาขาย่อย
ปาดสาขาใหญ่สิเฮ็ดจังได
สาขาใหญ่เหยียดออกได้สิ
<laughs> ปาดสิบ่ได้เอาไปต่อผมซะหรือ
ผู้ใดอันอยากปลูกผมเนี่ยมาเอาอยู่นี่ได้เลย
เต้
โดย
ปาดอันนี้สาขาย่อยเด้อนี่พี่น้องเบิ่ง ปาดเซ็กเซ็กซี่เซ็กซี่ เซ็กที่นี่ไปปี้ที่ไหนคะ เบิ่งท่านอนแม่บ้านรอซะสุ
ว่ามีตองอูอยากอายเพิ่นยังว่าจะถ่ายดูหลาย
สิมาอยากอายอีหยั
สภาพว่าเป็นอัน
ง
จกมาแต่ไหปลาแดก
นิ่งเป็นหยับขยับเป็นกินค่ะพร้อมแล้วโบ้พร้อมแล้ว
กินแล้วก็นอน
พร้อมไป เส้นหน้าอีกแล้วเบิ่งแต่ว่าเสร็จกับขาวก็อีหน้าต่อ อันนั้นแต่ต้องอูนานั่นก็บ่ข่าวทอ10เที่ยง สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางมาตั้งแต่รอจน เมื่อไป ล่ำอยู่ร้อยเอ็ดทัวร์มาอุบล พุ่งตรงมากทมค่ะตอนนี้
เดินทางมา28ชั่วโมงแล้วเนี่ย
28 ชั่วโมง
จะขึ้นรถมานี่
เดินทางตั้งหลายกิโลมันยังกันหนาตัวนี้ มันโปบ่
มันเหมือนคือเหมือนสิวอะ แต่
แกนคือเอียงกัด
เนอะ
เอียงตอดตัว
หมดหรือเปล่า
เอออย่างมันมาเข้าใจ
หมดขั้นหมดอย่างไปสินฟ้า เพราะว่าเรามีรถเป็นเหมือนบ้าน อาศัยเชิงรถ
แบบว่าบ้านเรารก
ใช่ <laughs> เส้นหน้าตื่นแล้วต้องเส้นหน้า
หนาวที่
เบิ่งข้างหลังคือสอนล่ามเนาะ
ข้างหน้าด้วยนี่ ตอนเป็นสามรอบ
ตอนกินไข่
<laughs> หาว่าน้องก็รอปานนั้นละอ้าย
เออนอกก็รอหยอกกันเองนี่ล่ะตู้ออง
อิหยังก็
ตู้ออง
<laughs> ฉันบอกว่าตองอูตองอูยังมาตู่อ่องตู่อ่องอยู่
บอกคือเอาตู้ออง
ซื้อตองอูนี่มันเอิ้นยากเอิ้นซ่าแม่นบ่มันก็เลยได้เอิ้นว่าตู่อ่องเด้อไม่เอิ้นคือเผากะเลียงเผาแมวไปแต่ตู่อ่อง
เอาหน้าแห่งคือเด้พี่น้อง
<laughs>
เอาจานสามสี่
ทั้งหลังบ่ทันได้ตื่นจากคนอยู่ผุ่นมางอมมาแงม กัน ตื่นไปค่ะ พร้อมไปค่ะ พร้อมไป บอกอีนั่นอย่าอมโดนเลยเด้อ กุละเมื่อย อมคักอมแน่อมจนว่าแก้มปองเบิด กุละเมีย พระเอกในดวงใจแม่นางตองอูคือเป็นเสิร์ฟนอนจังซี่ บักเหยินเอ้ยเหยิน สวัสดีครับผม ตื่นแล้วครับพี่น้อง จากเดินทางมา ยาวนานมาก กะสิ ไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง ลงไปเหยียดแข้งเหยียดขาก่อนยาวนานมากในการเดินทาง เอาโทรศัพท์โบคือดีแท้ว่าเนาะบ่เบิดแบตจักเทื่อ
เบิดจะได้บ่เล่นจักเทื่อ
ฮะ
ถ่ายที่เราก็นอนครับตัว
บ่
แล้วเจ้าก็นอนลองเบิ่งที่ละคันแม่นแบตเบิด จะชาร์จแบตไว้เจ้าก็นอนบ่เบิด ชาร์จไว้แล้วก็มาเปิดเบิ่งกัน ลำบอนบอนอยู่เบิดคืนมันก็สิเบิดตัวเนาะสู
<laughs>
ได้ยินแต่เสียงแคนแล่นแก่นแล่นแก่นอยู่เบิดคืน
เอานอนฟังหมอลำแม่หมอลำเก่าๆสมัยตั้งแต่ อันแม่ลำเภาอยู่อันนั้นเป็นสาวอยู่ลุงที่ว่าแม่ฟังแล้วมันม่วนดีแม่
50 ปีขึ้นหลังบ่ติ
ย่านอยู่ นอนฟังแล้วมันม่วนหูดีมันกับหมอลำสมัยเก่าแม่เต้นแบบบ่หมุนแม่ เดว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 ตึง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 
ดนตรีอิหยังเนาะเป็น
เอาดนตรีสมัยเก่าแม่อันที่ว่าอันเต้นบ่หมุนหั่นแม่เต้นแล้วโยกเยกโยกเยกโยกเยกหั่นน่ะมันเลิศดีนะมันเบิ่งแล้วมัน สมัยเก่าคนเบิ่งหลายหลายเบิ่งในกล้องนะ
ย่านตะหนาวหลายเบิ่งเอาผ้าห่ม
เออเบิ่ง พระเอกวัฒน์ศิวดลว่าอั่นย่านหนาวแฮงหลายพี่น้องผ้าห่มสองผืนสามผืน ห้องโบกะ อันนี้
อันนี้ก็บ่ย่อยนี่
อันนี้ก็บ่ย่อยนี่สามผืนทั้งใบล่างใบเทิงตุ้มใส่กัน
อัน มีซี่จักโล 3-4 โล
ฮอดไป
เบิ่ง
โอ้ยสิไปบิ๊กซีป้าป้าไปย่างไปเหยียดแขนอ่ะพี่น้องคะ ไปสิพาไปชมบรรยากาศด้านล่าง โอ้ยปวดขาปวดแข้ง ไปหาแนวอยู่แนวกิน พี่น้องเอ้ยเบิ่งหนูพระเอกเกาหลีพี่น้องพระเอกในดวงใจแม่นางตองอูเฮ็ดจังได๋ก็หล่อคือเก่า แต่ว่าตอนนี้บ่แม่นเกาหลีมันบ่เป็นเกาเหลาแม่นบ่เอ้ยอีหยังก็
เป็นชาวแล้ว
เป็นเงา
ไปเถอะนาแค่ใส่เจ้าชี้มันเป็นเลย มันเป็นมาแม่ใส่ไม่ใช่ของเรา
อันอีหยังก็ได้ยินข่าวว่าอันซื้อ อันยาลียุ่มมาติ
ราชิว
เส้นทัน7 กิโล
เอ๊ะ
อัน ค่อย
นั่งแท็กซี่ไหม
เคยซื้อมาใส่อยู่เลยแต่ว่าเป็นยาแห้ง
ยาแห้งมันแกหมอยจูดเบิดตัว เขาซื้อยาอันเปียกจูให้มันอมหุ่มอมหุ่มคนอมหุ่มอมหุ่มออกเอ๊ะที่มือที่ชุ่มฉ่ำยิ่งเฮา
เต้
แต่คันเอายาแห้งมา บึ้มเฮ้ยไว้กับนี่ไง ไปไปต้องไป โอ้ย
โอ้ยสแมนว่า เบ้าคืออีหลีเด้อเบ้าคืออีหลีเป็นแต่ครอบเวอร์อีหลี <coughs> เออพี่น้อง เฮาฮอดไปนี่พ่อ
มาแล้ว
เต้โอ้ย โอสวาเนี่ยกินข้าวกินน้ำได้ยังกินละนั่น
นี่นะเนี่ย ปิ้งปลา
อาจจะว่ากินจ้ำปลาแดกขวดทอ
จับปลาแดกขวดนี่ละ
<laughs>
มันนั่นหลายอ่ะ
เออ เอาพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเรียนใส่ก่อพ่อมื้อนี่
เวลาเล่นนั่น นี่ไง สะพานไม้พาซ่าน่ะ
ฮะ
ตลาดประตูน้ำสะพานไม้พาซ่า
อีหยังก็
ตลาดประตูน้ำ
ตลาดประตูน้ำ
สะพานไม้พาซ่า
สะพานไม้พาซ่าโอ้มันเขตใดพ่อเขตใด มันเขตใดของกรุงเทพ
สายไหม
ฮะ สายไหมโอ้พี่น้องมาเด้อค่ะพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพูดอ่ะพี่น้องโอ้ มาหอดเบิดสุขันแล้วค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแรกพบพ่อกันเด้อพี่น้อง อ่ะ มื้อแลงเจอกันค่ะ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหอดมาถึงแล้วยาวอาลาดอะไรแม่ เข้าห้องน้ำเตะ เข้าห้องน้ำพี่น้อง โอ้กินโค้กเย็นๆคือสิมีแห้งแท้
อืม นอนหิวน้ำไม่ได้ในรถได้โดนๆแล้วแม่
เออคอแห้งเนาะแม่เอาโค้กใส่อันนี้ให้หน่อยจ้า แล้วก็ กาแฟหนึ่งป๋องค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้เจอกันนะคะเขตสายไหมเด้อพี่น้องเด้อเขตสายไหมเด้อพบพ่อกันเด้อค่ะ คิวมินซีกินแล้วร่างกายจะแข็งแรงเครื่องดื่ม
ติด สติ๊กเกอร์รถทั้งสี่พอดี
ใช่ไหม
ฉันหลงรถ
<laughs> ครู
จักรถ
เอวะอันรถบัสแต่ละขั้นบางขั้นน่ะมันคือกันหลายลง
บ่ได้
มอง
อ๋อคันจอดจังเสียฉันบ่หลงแต่ว่าคันไปจอดเลี่ยงกันจังเสียหลงแท้
ใช่ไหม เออ
แล้วบัดนี้ทางมาติดเที่ยวมินซี่จังกัน
เออ
จักอันใดรถล่างอันใดรถคนบัดนี้จะไปจะ
น่าสิติดซับกันเด้เนาะ คันนี้ติดอันนึง คันนี้ติดอันนึง
มีเลขคือมีหยังบอกกันเป็นสัญลักษณ์ ขนาดรถบัสคนละสียังหลงเหรอ
เออ มา เมื่อนั้นเสือฟัง จะขึ้นรถของพยาบาลเนาะ แล้วฉันมาลงกับคัน เออ คันนี้ นี่ คันนี้ มันลงขึ้นมันคือกัน
นั่นกางเต็นท์มันกางสองแถวเนาะ ฉันก็ไปยืนอยู่
เออ เออ
ไปตั้งสติอยู่พักหนึ่ง บนสีห้องเออถาม เออ บ่กล้าถาม จะว่าเต็นท์เจ้าของอยู่ไส ไปยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งเนี่ย โอ้ หลงเต็นท์เจ้าของเนี่ย
มื้อนี้เฮาลำอยู่ใดก็งานวันแรกของกรุงเทพฯ
ประตูกรุงเทพฯ
ประตูกรุงเทพฯ พหลโยธินเด้เนาะ
แม่น เลยสนามธูปเตมีมานี่
เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อน เขา แม่ค้าคงจะรู้จัก แม่ อันนี้มันลานอะไรคะนี่
ไหน
ลานที่มาเล่นเนี่ย
อ๋อ ประตูกรุงเทพพลาซ่า
ประตูกรุงเทพพลาซ่าเนาะ
54/2
จ้า ใครมาแล้วเจอกันแล้วมานั่งรออยู่ร้านคุณแม่ก็ได้เนาะ
ได้
เนาะ เออ ฝากบอก FC ทุกๆ ท่านด้วยค่ะพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างเด้อค่ะ ที่ร้านคุณแม่จะเป็นเครื่องดื่มกาแฟเนาะ เป็นพวกนม ขนมนมเนย มีว่าเนาะ เอาโอเคค่ะพี่น้อง พบพ้อกันเย็นนี้นะคะ อยู่ที่ลานประตูกรุงเทพพลาซ่าค่ะ มาพบพ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ อำลาพาจากไปแล้วค่ะ คืนนี้เจอกันค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ พบพ้อกันกับตองอูลำเพลิน Official ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง พบพ้อกันตอนเย็นค่ะ บ๊ายบายค่ะ